ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจคำถามที่หลายคนสงสัยเนี่ยว่าหลังจากคุณเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งนายก โครงการดิจิตอลวอลเล็ตแจกเงิน 10,000 บาทที่ไปลงทะเบียนกันแล้วเป็น 20 ล้านคนเนี่ยมันจะเดินหน้าต่อได้หรือเปล่านะครับเมื่อวานมีความชัดเจนมาจากที่บ้านจันทร์ส่องหล้าหลังจากคุณทักษิณเรียก เชิญนะครับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยไปประชุมแล้วก็ได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าในการประชุมหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลที่บ้านจันทร์สองล่าค่ะเมื่อวานนี้ภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 5-4 วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญค่ะโดยนายทักษิณชินวัตรนะคะก็ได้มีการเรียกหารือด่วนหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็แกนนำพรรคค่ะเพื่อเสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิริซึ่งเป็น1ใน3แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ค่ะ แล้วก็มีรายงานข่าวแจ้งนะคะว่าคุณทักษิณเนี่ยได้มีการแจ้งไปยังหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลถึงการที่จะยกเลิกโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยค่ะโดยให้เหตุผลนะคะว่าขณะนี้เศรษฐกิจยังไม่ดีขอยุติไปก่อนค่ะ โดยทางพรรคเพื่อไทยนะคะก็จะเป็นคนชี้แจงเรื่องการยกเลิกโครงการดิจิทัลวอลเล็ตต่อประชาชนอีกครั้งค่ะ
อันนี้ ก็ถือว่าเป็นรายงานข่าวมาจากบ้านจันทร์ส่องหล้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปดูความเคลื่อนไหวของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับสรุปว่าทางคุณจุลพันธ์เนี่ยก็ยังพูดในหลักการนะสตางค์ว่า
ค่ะ
เพื่อไทยเนี่ยยังเดินหน้าดิจิตอลวอลเล็ตก็เดี๋ยวจะเสนอ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ครม.คนใหม่แล้วก็ยืนยันว่า คนที่โหลดแอปมาแล้วก็ยังไม่ต้องลบแอปทางรัฐใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะก็คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมสสพรรคเพื่อไทยค่ะเกี่ยวกับการเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะโดยบอกว่าต้องให้เกียรติรัฐบาลใหม่ซึ่งกลไกรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าเมื่อมีนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีใหม่ก็ต้องมีการแถลงนโยบายใหม่แล้วก็รัฐบาลก็จะต้องมีการเสนอโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอย่างแน่นอนแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยมีความเห็นอย่างไรโดยคุณจุลพันธ์นะคะบอกว่าผมเป็นรักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ต้องทำตามมติ เราก็ยังทำได้ในส่วนของการเตรียมความพร้อมการลงทะเบียนการพัฒนาแอปพลิเคชันซึ่งขณะนี้ก็มีการสื่อสารในออนไลน์ที่ผิดพลาดจึงอยากจะทำความเข้าใจให้ตรงกันว่าแอปทางรัฐเป็นแอปหลักในการให้บริการประชาชนไม่ใช่แอปสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็ในแอปทางรัฐก็มีบริการภาครัฐหลากหลายที่มีความปลอดภัยค่ะแล้วก็เป็นจุดเชื่อมไปยังหน่วยงานที่รัฐเนี่ยสามารถถือข้อมูลประชาชนได้แล้วก็บอกนะคะว่าแอปทางรัฐเนี่ยเป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งลบแอปค่ะ
ก็2ประเด็นประเด็นแรกคือคุณจุลพันธ์ก็ยืนยันเดินหน้าดิจิตอลวอลเล็ตเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในฐานะของพรรคเพื่อไทยนะ
ค่ะ
นายกคนใหม่ครม.ชุดใหม่จะเอาหรือไม่เอานั่นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าแอปทางรัฐสำหรับคนที่โหลดมาแล้วคุณจุลพันธ์บอกว่าถึงแม้ว่า ดิจิตอลวอลเล็ตมันจะเดินหน้าหรือเดินได้หรือไม่ได้ต่อไปก็ยังไม่ต้องลบเพราะว่ามันเชื่อมโยงกับบริการอื่นๆนี่ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับแต่ว่าอย่างที่เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นะครับที่เห็นภาพรถยนต์ออกจากบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยมันมีประเด็นการเมืองอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือว่ามันมีรายงานข่าวว่าคุณทักษิณเนี่ยเชิญแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลไปหารือเกี่ยวกับตัวนายกรัฐมนตรีคนที่31เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่อยากปล่อยให้เวลามันเนิ่นช้าออกไปนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย
ใช่ค่ะ
ได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วในวงประชุมบ้านจันทร์ส่องหล้าว่าจะเสนอชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31นะครับแล้วก็จะมีการลงมติ กันในวันศุกร์นี้เลยนะครับซึ่งทางคุณชัยเกษมเนี่ยก็ออกมายืนยันใช่ไหมว่าตอนนี้เขาก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ค่ะทางด้านคุณชัยเกษมนิติสิรินะคะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยค่ะล่าสุดก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะทางไทย PBS ค่ะโดยยอมรับนะคะว่าได้รับแจ้งจากพรรคว่าจะเสนอชื่อให้สภาโหวตเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 โดยยืนยันความพร้อมที่จะทำหน้าที่หากได้รับเลือกจากสภาแต่ต้องรอความชัดเจนจากมติพรรคก่อนค่ะโดยคุณชัยเกษมนะคะก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพว่าตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพแล้วก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีไม่มีปัญหาใดๆแม้ว่าจะเคยเข้ารับการรักษาด้วยอาการเส้นเลือดสมองหรือว่าสโตรกในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งแต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยความเรียบร้อยได้พักฟื้นจนอาการเป็นปกติและไม่มีภาวะความเสี่ยงต้องรับการรักษาต่อเนื่องหรือเป็นอุปสรรคในการทำหน้าที่ค่ะ
ก็ สรุปประเด็นแรกที่ชัดเจนเลยคือว่าทางอาจารย์ชัยเกษมจะ เป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยในการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31อันนี้ชัดหนึ่งนะครับชัดที่2คือทางสภาได้ออกหนังสือนะครับ ด่วนที่สุดถึงสสทุกคนนะครับเกี่ยวกับการเรียกประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่16สิงหาคม เวลา 10 โมงตรง
ทางด้านเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะทำหนังสือด่วนที่สุดถึงสสทุกคนระบุว่าด้วยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีคำสั่งให้ยกเลิกการนัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 16 สิงหาคมและมีคำสั่งให้นัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นพิเศษในวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 59 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ
เท่ากับว่าพรุ่งนี้ 10 โมงตรงนะครับมีการเปิดประชุมสภาเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 เดี๋ยวตามดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะเป็นคุณชัยเกษมหรือเปล่าที่จะมานั่งตำแหน่งนี้นะครับอันนี้ก็จบประเด็นเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตอันนี้ก็มีข่าวมาแล้วว่าน่าจะต้องล้มนะครับแล้วก็คุณชัยเกษมว่าที่นายกคนที่ 31 นะครับ